มาที่ความร้อนแรงของกระแสคดีความ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัวของสุขพิมายหน่อยดีกว่า
อืม
คุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวที่หลายคนติดตามมาหลากหลายคดีมากๆนะ แล้วล่าสุดเนี่ยมันมาที่เรื่องราวที่ลูกชายก็คือคุณเสือเศรษฐการลูกชายคนโตของบ้านนี้นะครับขอให้ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางคุ้มครองสวัสดิภาพจากผู้เป็นแม่ก็คือพี่กานต์เนี่ยเพราะตัวเสือเองรวมถึงแฟนของเขาก็คือน้องดรีมเนี่ยรู้สึกว่าไม่มีความปลอดภัยในชีวิตฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ รวมถึงฝั่งของน้องเสือเนี่ยก็ยังอยากให้คุณแม่เนี่ยไปตรวจสุขภาพจิตนะคะ คือเข้ารับการรักษาคุณผู้ชม เพราะรู้สึกว่าพฤติกรรมบางอย่างของแม่เนี่ยไม่เหมือนเดิมนะคะ พร้อมกับยืนยันค่ะบอกว่าที่ทำทุกอย่างเนี่ยเพราะว่าอยากจะรักษาครอบครัวเอาไว้ ไม่ได้มีเจตนาเนี่ยจะเข้าข้างแฟนสาวหรือว่าทำร้ายครอบครัวเลยนั่นเองคุณผู้ชม้ค่ะ
โอ ใช่คุณผู้ชมฮะแล้วล่าสุดนะพี่กานต์เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับวันบันเทิงของเราเมื่อคืนที่ผ่านมาเองนะครับว่ามีความตั้งใจนะอยากจะไปหาหมอเพื่อเข้ารับการตรวจสุขภาพจิตตามคำแนะนำของลูกในวันนี้เพียงแต่ว่าคิวคุณหมอเนี่ยยังไม่สะดวกก็ต้องเลื่อนไปก่อนนะครับแต่ทีนี้ถ้าจะไปเนี่ยตั้งใจจะไปกับทนายแล้วก็จะเปิดเผยผลตรวจแล้วก็ให้ลูกชายอย่างน้องเสือเนี่ยได้รับรู้ด้วยยอมรับว่าอยากให้น้องเสือไปหาหมอด้วยกันจะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยพี่กานต์เนี่ยป่วยเป็นอะไรหรือเปล่า
ค่ะ อืมค่ะ อ่ะไปฟังเสียงพี่กานต์กันค่ะ
เสือไม่เห็นติดต่อมาถ้าเขาติดต่อมาตอนแรกพี่บอกว่าจะไปกับเขาใช่ไหมแต่ว่าพี่ก็เลยโทรไปหาโรงพยาบาลคือจะไปกับทนายก่อนก็คือถ้าอยากให้ตรวจก็ไปตรวจแล้วถ้าเกิดว่าพี่อ่ะสมมติว่าเป็นโรคซึมเศร้าหรือเป็นไบโพล่าหรือเป็นอะไรสักอย่างจริงเขาจะกลับมาแล้วป่ะเพราะเขาบอกว่าเขาอยากอันนี้ไม่ใช่อยากอยากเคลียร์ไม่ใช่มาบอกให้พี่ไปตรวจเฉยๆพี่ก็ไปไงคนอื่นสั่งพี่ไม่ไปนะแต่ว่าเขาสั่งพี่ก็ไปแล้วเขาจะกลับมาไหมล่ะไม่ใช่มาหาเรื่องพี่เล่นๆเขาไม่เห็นต้องใช้ให้ศาลสั่งเลยอยากให้ไปตรวจก็บอกมาเลยเขาบอกอะไรพี่ก็ให้เขาหมดอยู่แล้วคือพี่อ่านในสื่อคร่าวๆเนี่ยที่พี่อ่านเจอเมื่อคืนตอนดึกแล้วพี่ก็โพสต์แหละพี่เพิ่งเห็นตอนนั้นแหละแต่อันอื่นพี่ไม่เห็นว่าจริงๆแล้วเขาอ่ะต้องการอะไรไงเห็นบอกว่ากลัวแม่อะไรให้เป็นบำบัดจิตหรืออะไรกันก็ไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ได้อ่านไงว่าตรงจริงๆคืออะไร
พี่กานต์ได้ดูสัมภาษณ์เสือเมื่อวานปะที่รายการ
ไม่ดูเลยเห็นแต่แค่คนเล่าให้ฟัง
สภาพจิตใจดีขึ้นไหมอ่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้หนูได้ยินข่าวว่าพี่กานต์เข้าโรงพยาบาล
ก็พี่ดีขึ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วเพราะว่าพี่ไม่รู้นะว่าเขาไปออกอันนั้นที่โพสต์อันนั้นก่อนที่พี่จะรู้ว่าเขาไปออกรายการนะคนทักมาหาพี่พี่ก็งง
อืมเนี่ยคุณผู้ชมก็กลายเป็นว่า พี่กานต์ก็ไปเห็นน้องเสือโพสต์จากโพสต์อยู่ดีแล้วก็มีคนอื่นมาเล่าให้ฟังอีกอยู่ดีนี่เขาไม่ได้คุยกันเองเลยนะคุณผู้ชม
ครับ อืม อืม <laughs> เราตามอ่านแล้วก็แปลกใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมฮะแต่สรุปว่าใจความเมื่อสักครู่ก็คือนี่คุยเมื่อคืนนะแต่วันนี้ที่จะไปหาหมอก็คือไม่ว่างคุณหมอคุณหมอไม่ว่างนะฮะเดี๋ยวรออีกครั้งหนึ่งเลื่อนไปก่อนแต่ไปหาแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะ ฝั่งทนายค่ะที่เข้ามาช่วยดูแลคดีของฝั่งคุณกานต์เนี่ยนะคะก็คือทนายท่านนี้ทนายเจมส์นิติธรค่ะเปิดใจกับวันบันเทิงคุณผู้ชมค่ะว่าอยากให้เรื่องราวระหว่างแม่ลูกน้องเสือคุณกานต์แล้วก็รวมถึงตัวดรีมแฟนสาวของเสือเนี่ยจบให้เร็วที่สุดจะได้ไม่ต้องเจ็บกันทุกฝ่ายค่ะ
ครับ อืม
ที่ของทนายความที่จะเข้ามาดูแลคดีนี้คือหาจุดกึ่งกลางให้ทั้งสามฝ่ายให้ได้เพื่อให้ทั้งสามฝ่ายอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแล้วก็ยุติความรุนแรงภายในครอบครัวการไปร้องต่อศาลนั่นคือวิธีการหนึ่งที่ที่เห็นด้วยในการร้องต่อศาลแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นข่าวไกล่เกลี่ยแล้วก็เร็วที่สุดด้วยนะเพราะไม่งั้นนะถ้าเกิดจบช้าต่างฝ่ายก็ต่างแสดงความคิดเห็นในมุมของตัวเองออกมาอย่างเงี้ยมันก็จะไปเพิ่มรอยร้าวให้ครอบครัวของเขามากยิ่งขึ้นอีกเนี่ยครับ
เรื่องสุขภาพจิตของพี่กานต์เนี่ยจะมีผลต่อคดีไหมพี่
มันก็มีนะเพราะมันเป็นเงื่อนไขหนึ่งเลยที่เขากำหนดไว้ในท้ายคำร้องของเขาจะไปตรวจเองหรือศาลสั่งก็ต้องไปอยู่ดีถ้า ตรวจมาแล้วปกติก็จบแต่ถ้าเกิดตรวจแล้วไม่ปกติก็ต้องรักษากันไปพอรักษาแล้วหายแล้วความสุขก็จะกลับมาเองไหมพี่ว่าพี่เชื่อว่าความสุขก็จะกลับมาเอง
ค่ะ
คือทนายเนี่ยเขาจะมีมุมมองที่ว่าถ้ามันเคลียร์กันได้เจรจาคุยกันได้ทุกอย่างมันควรจะจบง่ายไม่ต้องมีการสั่งให้ศาลสั่งนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะฮะหนึ่งอย่างที่ตอนนี้ต้องรอก็คือผลตรวจคุณผู้ชมครับแต่ว่าก่อนที่จะมาถึงผลตรวจอันล่าสุดเนี่ยเราสืบ
อืม ค่ะ
สืบเสาะกลับไปเนี่ยก็ถึงได้รู้ว่าพี่กานต์เองมีอาการซึมเศร้าอยู่เหมือนกันก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะตรงกับที่ทนายเจมส์บอกว่าถ้าค่อยๆรักษาหรือปรับความเข้าใจกันเนี่ยสุดท้ายแล้วความสุขมันจะกลับมาเองบางทีอาจจะไม่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลจริงจังก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ อืม ถูกต้องจะได้กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นกันนะคะ
เนาะ